สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ มา ทำคลิปอันนี้ให้ดูกัน ก็มีเพื่อนๆ ถามกันมาหลายครั้งแล้วนะครับ พอดีวันนี้เราทำ พอดีเลยนะครับ ก็เลย พามาดูว่าทำยังไงนะครับ จริงๆมันทำได้หลายรูปแบบนะ แต่อันนี้เราทำแบบว่าทำใช้เองง่ายๆนะครับ มันคือตัวนี้นี่เองนะครับ อันนี้เราเพิ่งขึ้นโครงนะครับ ขึ้นโครงก็ ใช้ไม้แบบว่าหนาๆหน่อยนะครับ มองออกไหมครับว่ามันจะเป็นอะไร มันจะเป็นเครื่องบดสาคูนะครับ เรากำลังจะทำเครื่องบดสาคูกัน ก็ฉับและฉับชึกแล้ว มอเตอร์ใช้มอเตอร์หนึ่งแรงนะครับ ใช้มอเตอร์หนึ่งแรง สิ่งที่เราต้องมีนะครับก็คือ มอเตอร์หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์นะ ไปไหนมาแล้วอุปกรณ์ ก็เพิ่งไปซื้อกันมา อุปกรณ์มีอะไรบ้างอ่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรนะ แถวบ้านผมก็เรียกตุ๊กตานะครับ มีตุ๊กตาสองตัว แล้วแต่ใช้ขนาดไหนนะครับ ผมใช้นิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เหล็ก เหล็กแกนเข้ายัง ได้ยัง มีเหล็กแกนหนึ่งนิ้ว เหล็กเพลานะครับเรียกเหล็กเพลา เราทำเป็นแกนเหล็กเพลาหนึ่งนิ้ว ค่อนข้างคับ ดึงออกมา ดูด ตุ๊กตาสองตัวเหล็กเพลานะครับ แล้วก็มีมูเล่สองตัวนะครับ มูเล่ ใช้ขนาดไหนก็ได้ ผมใช้4 นิ้ว โมเล่ติด เพลา4 นิ้วนะครับโมเล่ติด มอเตอร์3 นิ้ว เหล็กแกน1 นิ้วนะครับกำลังดีมั้ง1 นิ้วนะครับ ส่วนหัวบดนะ หัวบดผมจะไม่ได้ใช้เป็นโซ่พันไม้นะครับ ผมจะใช้เป็น ตัวนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็ก เราจะเอาปูนไม่ใช่เอาเหล็กเอาปูนหล่อ นะครับ ยึดไว้มันจะอยู่ลักษณะนี้นะครับ มันจะอยู่ลักษณะนี้ แล้วก็ ฟัน เราก็จะใช้ตะปู3 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาสว่านเจาะรู แล้วก็ตะปู3 นิ้วเนี่ย แยงมานะมันจะโผล่มาประมาณนี้นะครับ ฟันค่อนจะยาวหน่อยอยู่ประมาณนี้ ผมชอบใช้แบบนี้เพราะว่ามันไม่ต้องเปลี่ยนนะครับ ใช้10 ปีก็ไม่เปลี่ยนเพราะไม่ต้องเปลี่ยน ไม่เหมือนใช้โซ่เราต้องเปลี่ยนบ่อยนะครับ
อ้าวมีดอกมันไหม
นี่เอาอันนี้เจาะ เดี๋ยวเราจะเจาะ เป็นแถวเป็นแถวเป็นแนวนะครับ ประมาณนี้ค่าของ วันนี้ไปซื้อมาทั้งหมดเฉพาะอุปกรณ์ตรงนี้นะก็ 2,000 นะครับ ค่าของ 2,000 ไม่รวมมอเตอร์ ไม่รวมพวกไม้พวกนู้นนะครับ แล้วก็ มีอะไรอีก ที่เหลือเป็นพวกนู้นเป็นอุปกรณ์ที่จะใช้ปอกสาคูนะครับซื้อเลื่อยใหม่มาตัวหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูตอนทำไปเรื่อยๆนะครับ เราก็ใช้สว่าน เจาะนะครับ เจาะเพื่อเดี๋ยวเราจะแยงตะปู ขึ้นมาเป็นฟันสำหรับ ถูสาคู อีกรูหนึ่ง พอแถวนี้ เจาะสลับเข้าตรงกลางเลยเข้าสลับเข้าปันป่าประมาณห่างอีกหน่อยก็ได้ไปทางโน้นอีกหน่อยประมาณนั้นไม่ต้องให้ถี่มาก ตอนนี้เราก็ เอา ตะปูนะครับ สอดออกมาจากรูที่เราเจาะไว้นะเดี๋ยวเราต้องจัดเรียงตะปูใหม่นะครับไม่ต้องให้มันออกมาเยอะ ดึงกลับเข้าไปใหม่ ตะปูเนี่ยต้องเป็นตะปูคอนกรีตนะครับโอ้โหมันเหนียวมาก ช่วยดิ ข้างในมันยังเป็นโพรงอยู่นะครับ เนี่ยเราก็จะสอดกลับไปให้มันโผล่มาประมาณนิ้วนึง ไปเอาแกนมา เดี๋ยวเราจะแกนใส่ไปก่อนเลยนะครับเพลา อยู่ไหนตุกอยู่นี่ตัวใช่ไหม ไม่ยอมอ๋อ ตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยจัดเพลาให้มัน เข้าตรงกลาง เราก็จะเพลาเนี่ยเราต้องเอาเลื่อยนะครับ ทำให้มันเป็นรอยเพราะเดี๋ยวเรา เอาปูนหล่อ มันจะได้ อยู่นะครับ ไม่หลุดไม่ล่อน เนี่ยลักษณะ ฝั่งถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนจะ ไม่เข้าใจนะครับเนี่ยเราก็จะแยงตะปู กลับไปนะ ให้มันไปชนอยู่กับเพลานะครับ นี่ให้มันไปชนกับเสานี้ ให้หัวท้ายตะปูไปชน กับแกนนะครับ เดี๋ยวแกนเนี่ยเราก็ต้องไปเข้า แบบให้มัน ไม่เอียงนะถ้าเอียงแล้วเดี๋ยวมันจะเหวี่ยงเวลาเรา เอาเข้าสายพานเข้ามอเตอร์นะครับ มันก็จะยาวประมาณนี้นะครับ หัวตะปูมันจะโผล่มาประมาณนี้ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณนิ้วกว่าๆ ถ้าใช้ตะปูธรรมดาไม่ได้นะครับเวลาเราไป บดสาคูถ้าใช้ตะปูธรรมดามันจะงอ ตะปูจะงอหมดนะครับต้องใช้ตะปูคอนกรีตอย่างเดียว แล้วก็อยู่ได้นานนะครับ หลาย คือใช้จนเลิกแหละ ใช้จนเลิกเลี้ยงด้วงมันก็ ไม่หมดนะครับมันไม่สึกจน สั้นจนหดจนหมดแน่นอน เดี๋ยวเราจะทำอันนี้ไปเรื่อยๆนะ ทีนี้เราก็ทำคล้ายๆเป็นแบบไว้นะครับ อันนี้ก็คือเราเอามาวงไว้นะครับ วงไว้แล้วก็หาตำแหน่งศูนย์กลางให้ได้นะ ความสูงก็ให้มันพอดีกับระยะแกนกับ ตุ๊กตาที่เราจะใช้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ตั้งไปตามรอยนะ พยายามตั้งให้ตรงรอยนะครับตรงรอยที่เราวาดไว้ ฐานจัด โอเค แล้วก็เดี๋ยวจัดแกนให้ตรง การจัดแกนเนี่ยเราต้อง ดึงตะปูนะครับ แล้วเดี๋ยวแกนมันจะโดนตะปูเนี่ยบังคับไว้ด้วย พยายามดูให้ตรงนะครับ ให้เข้าตรงกลาง ส่วนระยะความสูงตรงนี้นะครับ ให้มันพอดีกับ ระยะของ อะไรอ่ะของตุ๊กตาของโมเล่นะครับ ที่เราจะใช้ ดูขอบข้างให้มันตรงรอยนะครับเดี๋ยวมันจะสะบัดถ้าเราไม่ได้ศูนย์นะครับ เห็นไหมครับ ขอบข้างที่ขีดไว้เอาให้ตรง นี่โอเค ประมาณนี้นะครับได้แล้ว เนี่ยสวยเลย ข้างในก็จะอยู่แบบนี้นะครับ น่าจะเข้ากลางดีแล้ว เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆหยอดปูนลงไปนะครับ ค่อยๆหยอดปูนลงไป ปูนเอาให้ เอาน้ำใส่อีกหน่อย
แก้วไหม
ต้องค่อนข้างเหลวเดี๋ยวมันจะลงไปข้างล่างไม่ได้ ปูนผสมไว้พักนึงมันเริ่มเหนียวนะเริ่มแข็งนะครับ เอาแก้วนั่นแหละตักหยอดนะ เกม5ไม้เล็กๆเดี๋ยวค่อยมา ลุง เรียวไม้ ได้แล้วมั้ง อ่ะ หาวิธีหยอด นี่เข้าแกนดีแล้วนะครับ อยู่แกนกลางดีแล้ว ขั้นตอนนี้ต้อง ใส่เลยต้องระวังนิดนึงนะครับไม่ใช่ระวังอะไรระวังมันจะขยื่น แล้วเดี๋ยวมันจะไม่ได้แกนไม่ได้ศูนย์นะครับ หยอดลงไป แค่หยอดลงไปให้เต็มแล้วเดี๋ยวก็คอยเอาไม้จิ้มจิ้มจิ้มให้มันแน่นนะครับ เทลงไปเลยเทลงไปก่อนเลย เทลงไปเดี๋ยวเรามาจัด ให้มันเข้าศูนย์กลางอีกทีหนึ่ง แล้วเราก็หล่อทิ้งไว้อย่างนี้เลยนะครับตั้งทิ้งไว้อย่างนี้เลยคืนหนึ่งพรุ่งนี้เช้ามันก็จะ แห้ง เราก็ยังทำคลิปจบวันนี้ไม่ได้นะต้องรอ ปูนจะพอไหม ใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไม่เป็นไรปูนซื้อมากระสอบไงก็พอ อ่ะแยงก่อนเดี๋ยวมันไม่ เป็นเนื้อเดียวกัน ละเอียดนิดนึงนะครับขั้นตอนนี้ ไม่งั้นเดี๋ยว ใช้ไปเดี๋ยวมันจะหลุดนะครับ เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆไม่ตัดนะจะได้เห็นทุกขั้นตอนนะครับสำหรับคนที่อยากจะทำ เครื่องบดสาคู ง่ายๆไว้ใช้เองนะครับทำเองที่บ้านได้ ไม่ต้องไปจ้างช่างทำก็ได้นะครับ ผมทำมาหลายตัวแล้วนะครับแบบนี้แหละก็ใช้วิธีนี้มาตลอดนะครับ ผมไม่ชอบใช้ไอ้เป็นโซ่นะครับเพราะเป็นโซ่เนี่ยมันต้องคอยเปลี่ยน มันเหี้ยนเร็วนะ แถวบ้านเขาเรียกมันเหี้ยนเร็ว มันสึกหลอนมันสึกนะครับ มันสึกสั้นสั้นไปเรื่อยๆจนใช้ไม่ได้ แต่ถ้าตะปูคอนกรีตนี้อยู่อย่างเงี้ยอีก 5-6 ปีก็อยู่เท่านี้ครับ ไม่มีสึก กำลังดีมันไม่เละเกินแล้วก็ไม่แข็งเกินปูน เดี๋ยวเสร็จแล้วเราต้องไปดูฐานอีกทีหนึ่งให้มันตรงรอยเผื่อมันจะขยื่นนะครับ พยายามให้มันเข้าศูนย์กลางที่สุด ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวพอเข้าสายพานเข้า บดแล้วมันจะสะบัดนะครับ ใส่ไป เกือบเต็มแล้ว กวาดมาฝั่งนี้ เต็มแล้ว ก็
ที่เราก็แต่งขอบ
เอาให้เสมอขอบเลยนะครับ
พอ ปาดออก
เอาให้แน่ใจว่ามัน เป็นเนื้อเดียวกันทั้งแท่งนะครับไม่ใช่เป็นโพรงอยู่ข้างในมันจะกระเทาะนะครับ โอเคถึงก้นเลย ปาดออก
ปาดออก เดี๋ยวไม้ไม่อยู่ครับ พอหยิบไม้
ไม่เป็นไรหรอกอันนี้เดี๋ยวพอมันแห้งก็เอาออกได้ มาทีนี้เรามาจัด อีกทีหนึ่งนะครับให้มันเข้ากลางให้ดีก่อน หารอยที่เรา เขียนไว้ก่อน เปียกน้ำมองไม่ออกแล้ว โอเคยังอยู่ในรอยอยู่ ทีนี้จัด ตรงนี้ เหมือนกับว่ามันจะ เบี้ยวมาทางนี้หน่อยนะ แล้วก็ตั้งนะครับต้องตั้งให้ตรงด้วยอย่าตั้งให้เอียงนะครับ พื้นต้องเรียบต้องเสมอนะครับ
เอียงออกไปนิดไหม เอา
ได้ไหม
ว่าฮักกะว่าตัวปอยิด
ได้
อะไรแก
มาทางนี้เหรอ เดี๋ยวต้องเดินจากข้างบน
มันเบี้ยวมาตรงนี้นิดนึง
อ๋อได้
ได้
นิดเดียวไม่เป็นไร อย่าให้มันเอียงแบบเห็นได้ชัด
ประมาณ 5 องศา
นิดเดียวไม่ถึงสองสักมิลได้มั้ง ก็เสร็จแล้วเราก็ สำรวจตะปูนะครับทีนี้ตะปูดันไปให้ชนกับแกนทุกตัวนะครับ ดันเบาๆดันพอมันชนแกนแล้วก็จะรู้สึกที่มือนะครับ แล้วก็ตะปูก็พยายาม ให้มันตั้งตรงนะครับอย่าให้มันเอียงนะครับ ตัวนี้ยาวมาหน่อย เช็คทุกตัวให้ดีนะเพราะว่าพอมันแห้งแล้วเราจะขยับมันไม่ได้แล้วนะครับอันนี้ทำให้ดีก่อน แล้วก็พยายามให้มันแบบว่า ให้มันตรงนะครับให้มันตรง อย่าให้ออกซ้ายออกขวา โอเค ตอนนี้เราทำหัวบดเสร็จแล้วนะครับ นี่วิธีขั้นตอนการทำหัวบด ง่ายๆไม่ต้องไปกลึงไม้ไม่ต้องไปหาโซ่อะไรนะครับ อย่างนี้แหละแล้วก็ใช้ทนด้วย ผมทำมา ตัวนี้ตัวที่สี่นะครับตัวที่สี่ไม่เคยกระเทาะนะครับ ไม่เคยกระเทาะที่แกนเราก็เอาเลื่อยนะครับฟันให้มันเป็นร่องเป็นร่องด้วยปูนมันจะได้เกาะ